ข้อยสิพามันบินเด้อมื้อนี้ มาเบิ่ง เบิ่ง นอนเก็บ นอนเก็บ
ของเจ้าผู้เดียวบ่
โอ้ ของข้อยผู้เดียวเด้อมื้อนี้
เออ นอนเก็บโลดนะเจ้า
ผู้ใดก็ว่าเห็ดบ่ออกนะ
จะมาเก็บผักหวาน เธอมาเก็บเห็ด
ข้อยมาเก็บผักหวาน
บ่ โชคดีพ้อเห็ดบด
พ้อเห็ดบด บาดนี้ก็สิเอาเห็ดบดไปแกงใส่ผักหวานแล้วบัดนี้
แซ่บ
แซ่บ ขอนบิน เบิ่งเด้อ ขอนบิน
เอาเร็วๆๆ มันมาแล้ว เร็วๆ
เอาเลย นี่เสียงยางมาแล้ว ไวๆ เอาเลยแล้ว เก็บก่อน เก็บก่อน
ขอนบิน ขอนบิน
สายซื้อเป็นสั้นๆ อยู่หั่น คุณจะเห็นอีกบ่คุณ พูด พูด พูด
พูดหน่อยหนึ่ง
อ๋อ ตั้งหลายว่ามื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง ครั้งแรก
ในข่อยเบิ่งมือเจ้าดู เป็นจั่งใด สั่นอยู่บ่
โอ้ย สั่น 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 สั่น
สั่นสู
สั่นสู เพิ่งแรก ครั้งแรกเด้นี่
เออ
ปกติเก็บแต่เห็ดอันนั้นเนาะ
นึกว่ามันเห็ดเผาะ เห็ดขาว เห็ดอีหยัง ไอ้แดงคือฮ้องไวๆ แท้วะ
เห็ดตะไคร้ซะเด้ เออ แรก เก็บเลย เก็บเลย ซั่นน่ะ มาเบิ่งหยังปอ โอ้ย พี่เหรอ ยกขอนเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
ให้มันเบิด พี่ อย่าปลายขอน
ดอกมันใหญ่
น้อง เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง
ไอ้พ่อเรานะ
พ้อเห็ดเหี่ยว บอกข่อยเก็บเห็ดเหี่ยว แม่เห็ดบานๆ นั่นซื่อๆ มันสิเก็บเอาวาสนา เจ้าเบิ่ง เบิ่ง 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 มานี่ นี่ สรุปแล้ว นี่ ได้หลายอยู่เด้
ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งผักหวานว่าติ
แม่น นี่ผักหวาน
โอ้
ผักหวานนี่พี่ ผักหวานนี่พี่ นี่ตาเห็ดเด้ อันนี้ตาผักหวาน นี่ผักหวาน
เออ เพิ่นได้สองตา
สองตา
อ่ะ มันๆ มื้อแลงแกงบ่
มื้อแลงแกงใส่ไข่มดแดงเนาะ
เออ โอเค
โอเค